สวัสดีครับผม ศาสตราจารย์เสมอใจศรีมาลา เป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรคริสต์คุณานุกูล จังหวัดพิษณุโลก และก็เป็นประธานชมรมคริสเตียนจังหวัดพิษณุโลก วันนี้อยากจะนำข้อความของพระเจ้า มาถึง ทุกท่านที่มีโอกาสได้ชมรับฟัง คือหัวใจสำคัญ ของคริสเตียนกับประเทศไทย นะหัวข้อที่อยากจะพูดคือว่าเรารักประเทศไทย ก็อยากนำพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง จากพระธรรมสองทิโมธีบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงข้อสี่มา ใช้ในวันนี้และขอเริ่มต้นในการอ่านให้ฟัง ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อที่สี่ ได้กล่าวบอกว่าเหตุฉะนั้น ก่อนสิ่งอื่นใด ข้าพเจ้าขอร้องทั้งหลายให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอ และขอบพระคุณเพื่อคนทั้งปวง เพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและคนทั้งปวงที่มีตำแหน่งสูง เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างเงียบๆและสงบสุขในทางธรรมและอย่างนอบน้อม การกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ดีและเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ผู้ทรงประสงค์ให้คนทั้งปวงรอดและให้รู้ความจริง อันนี้เป็นข้อความที่พระคัมภีร์ได้พูดถึง พูดถึงว่าคริสเตียนเนี่ยจำเป็นต้องรักประเทศไทย โดยเฉพาะกับบรรยากาศในปัจจุบันนี้ ถ้าสามารถพูดได้ว่ามันเป็นเรียกวิกฤตของประเทศไทย จะเป็นยังไงแบบไหนก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ คนไทยทุกคนนะครับเป็นคนที่รักประเทศไทย แต่ผมต้องจะบอกว่าคริสเตียนเนี่ยต้องรักมากกว่า เหตุผลที่ต้องรักมากกว่าเพราะว่า เราเนี่ยเป็นตัวแทนของพระเจ้าในประเทศไทย พระองค์ทรงมอบเนี่ยให้เราดูแล ดูแลประเทศไทยและที่สำคัญก็คือว่าพระองค์ทรงแต่งตั้งให้เราเป็นคนกลาง ระหว่างคนไทยและกับพระองค์ ในฐานะปุโรหิต นั่นคือการอธิษฐาน เราอาจจะทำเพื่อประเทศไทยหลายๆเรื่องหลายอย่างแต่เรื่องหนึ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงและกำชับนะฮะก็คือคำว่าอธิษฐาน ซึ่งเป็นคำสั่งซะด้วยซ้ำไปนะครับซึ่ง เปาโลเนี่ย ได้ใช้ คำพูดว่าขอร้องนะขอร้อง นั่นการอธิษฐานเพื่อประเทศไทยเนี่ย อันดับแรกก็คือว่าให้เราวิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณ นะสิ่งแรกคือว่าเป็นหัวเรื่องที่อาจารย์เปาโลว่าให้เราวิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณ เป็นความจริงจังของเปาโลที่ กำชับให้เราทำ จึงใช้ว่าวิงวอนทูลขอและขอบพระคุณนะครับนั้นใครบ้างที่เราต้องอธิษฐาน หรือวิงวอนหรือทูลขอและขอบพระคุณก็มีคนสามกลุ่ม คนกลุ่มแรกที่พระคัมภีร์พูดถึงว่าคนทั้งปวง และคนกลุ่มที่สองคือพระมหากษัตริย์หรือสถาบันพระมหากษัตริย์ และคนกลุ่มที่สามคือคนที่มีตำแหน่งสูง เป็นทั้งข้าราชการการเมืองตลอดจนทั้งข้าราชการประจำที่เราต้องให้ความใส่ใจเอาใจใส่และก็ดูแลโดยคำอธิษฐานของเรานะครับ นั้นการอธิษฐานเนี่ยเปาโลร้องขอให้เราอธิษฐานแบบไหน จริงๆไม่อยากร้องขออยากใช้ว่าขอร้อง เปาโลขอขอร้องให้เราอธิษฐานอย่างไรมีสามอย่างที่เปาโลบอกให้เราอธิษฐานคือวิงวอนทูลขอและขอบพระคุณ เมื่อเปาโลใช้ว่าวิงวอนเนี่ย ภาษาไทยเมื่อใช้ว่าวิงวอนเนี่ยมันแปลความว่ามีความทุกข์ใจสุดๆนะมีความทุกข์ใจมีภาระใจ มีความรู้สึกอึดอัดใจกับสิ่งต่างนั้นและมีความรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนวิกฤต ที่จำเป็นต้องใช้คำว่าวิงวอน มันเป็นความสำคัญและความจำเป็นของชีวิตนั่นแปลว่าให้เราวิงวอน ฉะนั้นในบรรยากาศอย่างเงี้ยในประเทศไทยเนี่ยคริสเตียนถ้าแสดงความรักประเทศไทยการวิงวอนเรามีความรู้สึก มีภาระใจแบบไหน นะภาษาอังกฤษอาจใช้คำหนึ่งก็ได้ขอไปขอใช้ญาตินิดหนึ่งว่าคำว่า passion นะฮะมันเป็นอะไรที่มันต้องมีความ กระตือร้นจริงจัง นะฮะและมีส่วนร่วม เราไม่ใช่มองดูประเทศไทยแล้วก็ปล่อยเรื่อยๆเหมือนคนทั่วไปนั้นบรรยากาศในปัจจุบันเนี่ยคนไทยอาจจะมีความรู้สึกหลายความรู้สึกเช่นเบื่อ เบื่อการเมือง เบื่อสถานการณ์ และบางทีก็ไม่อยากจะยุ่งอะไรมากมายนัก แต่คริสเตียนทำอย่างนั้นไม่ได้ นะคริสเตียนต้องเห็นว่าเรื่องนี้เรื่องจริงจังที่เราต้องเอาใจใส่ต้องดูแลเราคงไม่เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าเนี่ยทุกคนในประเทศไทยเป็นคนที่มีความสำคัญเหมือนกัน ไม่มีความแตกต่างกัน แต่ว่าให้เรามีภาระใจมีจิตใจเป็นทุกข์เป็นร้อนนะฮะกับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่เปาโลว่าให้เราวิงวอนนั้นการอธิษฐานในการวิงวอนกับการอธิษฐานธรรมดามีความแตกต่างกันผมเชื่อว่าพี่น้องคริสเตียนทุกท่านเนี่ยคงมีประสบการณ์นะยามใดที่ท่านทุกข์ใจยามใดท่านหนักใจท่านจะคุกเข่าท่านอาจจะร้องไห้ท่านอาจจะอะไรตามแต่มันความรู้สึกว่ามันออกมาจากหัวใจและการวิงวอนนะครับอันที่สองคือการทูลขอ การทูลขอคือว่าความปรารถนาที่อยากได้จริงๆมันไม่ใช่การทูลขอว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปแต่มีความปรารถนา ถ้าอย่างผมเนี่ยผมปรารถนาอยากเห็นประเทศไทยเนี่ยกลับมาสู่ความสงบสุข อยากจะเห็นคนไทยเนี่ยกลับมามีความรักเหมือนกันดังเดิม นะมีเลือดแห่งความเป็นไทยเหมือนกัน คุยกันรู้เรื่อง ในความรู้สึกของคนไทย มีการประนีประนอมกันมีการให้อภัยกันนั่นคือน้ำใจคนไทยหัวใจคนไทยนั้นเราต้องทูลอธิษฐานเจ้าพระองค์เจ้าขอให้สิ่งนี้กลับมาแล้วก็อยากจะเห็นจริงอยากให้มันเกิดขึ้นจริงและผมเชื่อว่าในส่วนตัวเนี่ยพระเจ้าทำแน่นอนถ้าคริสเตียนมีหัวใจแห่งการวิงวอนและมีการอธิษฐานที่ชัดเจน นะที่ชัดเจนไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นฝ่ายชนะหรือใครคนใดเป็นฝ่ายแพ้แต่ต้องการเห็นทุกคนเนี่ยกลับมาเป็นคนไทยใน มิติเดิมคือมีน้ำใจต่อกัน คุยกันด้วยความรักและด้วยความเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองนั่นคือสิ่งสำคัญอันที่สามคือขอบพระคุณ นะฮะการขอบพระคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องการแสดงความเชื่อ เมื่อเราอธิษฐานเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องแสดงความเชื่อในการขอบคุณ นะขอพระเจ้าขอบคุณว่าเมื่อเราอธิษฐานเนี่ยพระเจ้าตอบแน่นอน นะเหมือนกับพระเยซูตรัสกับบรรดาสาวกอะไร เมื่อท่านอธิษฐานจงเชื่อว่าจะได้รับ และถ้าเราเชื่อว่าได้รับปั๊บเนี่ยเราก็ขอบพระคุณ เมื่อเราวิงวอนต่อประเทศชาติบ้านเมืองขอวิกฤตนี้ผ่านพ้นไป ทูลขอกับพระเจ้าขอคนไทยกลับมารักกันเหมือนเดิมให้เราขอบพระคุณว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว และเราจะตั้งหน้าตั้งตารอคอยด้วยความหวังใจและด้วยความเชื่อ พร้อมๆกับการวิงวอนและการอธิษฐานต่อไปอันนั้นคือสิ่งที่อยากจะให้มองเห็นนะครับ นั้นส่วน หัวข้อหลักที่สองคือว่าเหตุผลที่เราต้องอธิษฐานเพื่อประเทศไทย นะครับก็คือประการแรก เพื่อเราจะมีชีวิตอย่างเงียบๆและสงบสุขพระคัมภีร์ว่างั้นเพื่อเราจะมีชีวิตอย่างเงียบๆและสงบสุขถ้าเราอยากเห็น ชีวิตของเราเนี่ยไม่มีความสับสนวุ่นวายแบบปัจจุบันเนี่ยก็ให้เรามีชีวิตอย่างเงียบๆสงบสุขโดยการอธิษฐานเพื่อประเทศไทยนะฮะประการที่สองมันเป็นการทำการดี นะที่พระเจ้าพอพระทัย จริงๆถ้าเราดูในพระธรรมวิวรณ์ว่าคำอธิษฐานเนี่ยเป็นเรื่องของอะไร เครื่องถวายบูชาเครื่องหอมบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยอันนี้คือสิ่งสำคัญและสุดท้ายของเหตุผลว่าจะทำให้คนไทยได้รับความรอด พระมีว่า พระเจ้าผู้ทรงปรารถนาทุกคนได้รับความรอดเมื่อเราอธิษฐานเผื่อเขาเนี่ยจะทำให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสได้รับความรอดได้เห็นถึงความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น นั้นหลายครั้งในช่วงนี้มีคนมาถามผมว่าคิดยังไงกับประเทศไทยจะลงเอยแบบไหนผมตอบคำเดียวเลย พระเจ้าทรงดูแล พระเจ้าทรงดูแลและพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับคนไทยเพราะว่าพระเจ้าปรารถนาอะไรปรารถนาจะอวยพรประเทศไทยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นผมก็อยากหนุนใจท่านผู้ฟังทุกท่านในที่นี้และท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าเรารักประเทศไทย เราต้องอธิษฐานเพื่อประเทศไทย แต่ต้องอธิษฐานด้วยหัวใจความรักด้วยความกระตือร้น ด้วยความจริงใจนะอธิษฐานให้ประเทศไทยเนี่ยพ้นจากวิกฤตมีเป้าหมายชัดเจนให้คนไทยเนี่ยกลับมารักกันเหมือนเดิมและเป้าหมายสูงสุดของเราคือว่าเมื่อเราอธิษฐานประเทศไทยนะครับก็ขอให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสได้พบกับความจริงในพระเจ้านะได้รับความรอดนั้นอยากจะขอเป็นคำกำชับสุดท้ายบอกว่าจงอธิษฐานเผื่อประเทศไทย อีกครั้งหนึ่งจงอธิษฐานเผื่อประเทศไทยขอพระเจ้าอวยพรครับ